อันนี้น้องใหม่จ้าอันนี้เพิ่งออกวันนี้นะคะ ดูความสมบูรณ์ สองแผลแผลล่างแผลบน ถ้าออกน้อยดอกก็จะใหญ่มากนะคะ แต่ถ้าออกเยอะช่อใหญ่ก็ดอกก็เล็กก็เข้าใจได้ ส่วนตัวนี้เป็นภูฐานนะคะ นางฟ้าภูฐาน นางฟ้าภูฐานเขาจะออกเหมือนงูเกงกองเลยเพื่อนๆออกแบบ ไม่เข้าใจ ออกแบบออกจริงจังมาก จะออกไปไหนเยอะแยะมากมาย แต่มันไม่ ออกมั่ว เนาะเนี่ย นางอยากออกจัง นี่ค่ะ ดูนะ ที่ออกเป็นช่อก็ออกนะเพื่อนนะ แต่ว่าที่อยากออกไปทั่วก็เต็ม นี่ค่ะอันนี้นางฟ้าภูฐานนะ ลักษณะก็จะไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นนางลมเทาเนี่ยก็จะออกเป็นกระจุกอย่างนี้ เนี่ย การเดินของก้อน ก็จะเดินแบบ เดินเต็มที่นะคะเนี่ย เดิน แบบนี้ เพื่อน นี่ค่ะ ความใหญ่ของน้องนะคะ นี่ช่อดอก อันนี้ก็จะเก็บนะคะ ช่อนี้โตมากแล้ว